สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สกูสกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจอ Channel มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเฮาคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวจรกับสิพาชมบรรยากาศยามแลงๆเบิ่งชาวบ้านเขาเก็บกู้ข้าวเนาะพี่น้องเก็บเกี่ยวข้าวหรือว่าปั่นข้าวยามแลงเนาะชาวบ้านเฮ็ดหน้าแซงกับบางคนก็ยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องบางคนก็ยังเก็บกู้อยู่เนาะเดี๋ยวบ่าวจรสิพาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องอยู่ตามทุ่งนาเนาะว่าสิเป็นแนวใดโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลยนี่เป็นบรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องแดดกำลังอ่อนๆเนาะคนก็เอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอาเนาะพี่น้องบางคนก็กำลังปั่นเนาะบางคนก็กำลังเก็บกู้เนาะเก็บมากองไว้เนาะพี่น้องรอปั่นบางคนก็ย่านฝนตกห้ำเนาะข้าวเก็บข้าวกู้มาไว้ทางนี้ก็เป็นเจ้าปั่นข้าวเนาะพี่น้องบางคนแล้วเขาก็ปั่นเนาะ ปั่นข้าวยามแลงพี่น้อง น่าจะเป็นกองข้าวพะเนาะเป็นกระสอบพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆอยู่ตามทุ่งนาเนาะพี่น้องวิวก็งามเนาะ ทางพุ่นสิเป็นดงเนาะพี่น้องสิเป็นป่าเป็นดงเนาะทางพุ่น หน้าท่านี้สิเป็นหน้า แคมดงเนาะ เข้าน้ำก็งามเนาะพี่น้องแถวนี้ ทางพุ่นสิเป็นเส้นทางไปบ้านโพนทันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ทงไห่ทงหน้าเนาะ ทางนี้เพิ่นก็เก็บกู้แล้วเนาะพี่น้อง
อ้าว
บอกให้ได้นะของแนวอัน
อ๋อกองข้าวบักใหญ่เลย
เขาแล้วบ่แล้ว
ให้เขาติดคืนให้
บ่ได้เบิด
ทางพุ่นก็เป็นกองข้าวคือกันเนาะแต่คนละเจ้ากันพี่น้อง เจ้าไผเจ้ามัน เพิ่นก็รอปั้นอยู่เนาะรอปั้นอยู่บ่เนี่ย
รอปั่นพร้อมปั่น
อ๋อ
เล็กน้อยนี่รอรถคันนี้แหละ
รอรถคันนี้อ๋ออันนี้เก็บเกี่ยวเบิดแล้วบ่
แม่น
อ๋อ เพิ่นเก็บเกี่ยวเบิดเลยเนาะรอแต่ปั้นอย่างเดียวพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
ปีนี้สิได้จักสอบเด้ปีนี้
จักแหล้วทางเบิ่งกันหมานกับสี่ เก้าสามสิบแหละ
อ๋อพี่กายนี่ก็เฮ็ดบ่
บ่มาขอเฮ็ดหน้าหมู่สิ
อ๋อ อ๋อเพิ่นหาก็เฮ็ดปีนี้ปีแรกเนาะพี่น้อง
แม่นแม่น
ปีนี้คนเฮ็ดหน้าแซงหลายขนาดเนาะ
เรียกมันบ้านเฮา
สำเฮ็ดหน้าปีเอาเลยพี่น้องเลี้ยวทางใดก็มีแต่
บางคนผู้มันก็ได้อันเป็นร้อยกว่าสอบก็มี
ทุ่งไร่ทุ่งนา อ๋อ
นี่เตียงนี่ก็ได้ร้อยกว่า
อืม นี่สิเป็นหน้าเกลือเนาะพี่น้อง ขาวๆนี่คือเกลือเนาะสิเป็นขี้ทาพี่น้อง หักหน้าเท่านี้บ่ค่อยได้เข้าเนาะพี่น้องนี่มันเป็นเกลือเนาะมันเค็ม เฮาดำไปกระตายเบิดเข้า ทางนี้ก็สิเป็นข้าวอีกเจ้าหนึ่งเนาะ เป็นกระกองไว้กองไฟกองมัน ทางนี้ก็เพิ่นหากระตัดแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้าเนาะตัดเอา ตัดไปกองเป็นผ่อนเป็นผ่อนพี่น้องแต่เดี๋ยวนี้สบายเนาะพี่น้องบ่เกี่ยวคือแต่เก่าเนาะ เห็นแต่ละคนเขามีแต่ใส่เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเลยพี่น้องบัดนี้ สบายเนาะบ่ยาก เกี่ยวอีกบัดนี้ ทางพุ่นกับกองเข่าเนาะแต่ละหน้าแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าพี่น้อง ปีนี้ชาวบ้านเพิ่นได้เข้าหน้าแซงหลายขนาด เจ้านี่เพิ่นก็แล้วแหละเนาะ เพิ่นก็ตัดแล้วเนาะพี่น้อง รอแต่มัดอย่างเดียวเนาะบัดนี้ เพิ่นก็น่าสิเก็บมืออื่นเนาะพี่น้องรอมันแดดมันแห้งเพิ่นจังสิเก็บกู้ นี่สิเป็นกองข้าวเพิ่นเนาะเพิ่นเอาผ้ายางปกไว้ ยันฝนตกห้ำ เพิ่นก็เกี่ยวแล้วแหละเนาะรอแต่ เก็บเนาะพี่น้องรอแต่มัดเนาะรอแต่มัดรอแต่คน เลาะชมทุ่งน้ำกันพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ตกแรงมาแหละอากาศดีขนาดพี่น้อง เดี๋ยวบ่จอนสิพาเลาะเบิ่งหน้าแต่ละเจ้าเนาะว่า เพิ่นได้เข้าหลายส่ำใด บางคนก็รอปั่นอยู่พี่น้อง แต่ส่วนหลายเขาเจ้าก็แล้วเบิดเลยเนาะ บางคนเขาก็ปั่นเก็บกู้เบิดเลย รถเพิ่นก็ปั่นเจ้านั่นแล้วเพิ่นก็สิมาปั่นเจ้านี่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิมาปั่นเจ้านี่เนาะ ปั่นแล้วเพิ่นก็สิแก่เข้ามือเฮือนเนาะ
หน้าที่ให้
นาสีให้
เออหน้าที่ให้ บ่แม่นเบิดทง
<laughs>
ถ้าเบิดทงคือสองกองอันนั้นจะเบิดทง
นาสีให้เนาะได้เข้า นาสีให้ได้เข้าสามสิบเก้าสอบเนาะ ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะพี่น้อง แถวนี้เขาแล้วเบิดแล้วเนาะ ทางนี้สิเป็นแคมป์ดงแคมป์ป่าพี่น้อง เดี๋ยวรอชมบรรยากาศ ยามแลงๆไปนำกันเนาะ บางคนก็เฮ็ดหุ่นไล่กาไว้เนาะพี่น้องเอาไว้ไล่นกไล่หยัง นี่สิเป็นคลองน้ำเนาะบ่อระบายน้ำ ทางนี้ยังเป็นดงเป็นป่าอยู่เนาะพี่น้องยังเป็น ธรรมชาติอยู่เนาะแถวนี้ ทางนี้สิเป็นหน้าของอ้ายบ่อจอดเนาะสิเป็นญาติกันเนาะพี่น้อง เพิ่นก็กำลังเก็บกู้ข้าวอยู่เนาะเพิ่นก็เอารถไถ ไปคน เพิ่นก็ปั่นไปแน่แล้วเนาะ แถวนี้เพิ่นเอาเครื่องตัดหญ้าตัดเอาเนาะพี่น้อง โอ้ทางพุ่นก็รถไถ เก็บกู้ข้าวยามแลงมาคนก็ คนเข้าลบฝนเนาะบางคนก็ย่านฝนตก สิเป็นเถียงนาอ้ายเพิ่น พุ่นเนาะเจ้าของเพิ่นกำลัง ขนข้าวอยู่
ไปแค่มันแล้วมื้อนี้นะ
เพิ่นกำลังขนข้าวขึ้นรถ นี่สิเป็นมัดเข่าเพิ่นเนาะนี่ เพิ่นเฮ็ดมัดโคนแล้วพี่น้อง เนาะมัดเข่ามีแต่มัดใหญ่ๆ นายเพิ่นก็สิแล้วบ่แล้วเนาะเหลือแต่ดอนนะดอนเดียวพี่น้องใกล้สิแล้วแหละ เสียวให้แล้วบ่มื้อนี่
เออแน่แหละ
อ๋อเจ้าปั้นไปแล้วรอบหนึ่ง อ๋อรอบนั้นได้จักสอบมา โอ้ เพิ่นปั่นไปรอบนั้นได้สี่สิบเจ็ดสอบพี่น้อง
สอบน้อย
กระสอบอันนั้นฮะเราว่ากระสอบ อันนั้นนะกระสอบเหลืองกระสอบอันนั้นนะกระสอบดำ
สอบเวียดเนี่ย
กระสอบเวียดอ๋อ คลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องบ่จรกับพาเลาะชมบรรยากาศยามแลงๆเนาะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งชาวบ้านเพิ่นพากันเก็บกู้ข้าวเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จรก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จรนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง